สวัสดีตอนเช้า วันนี้อากาศดีแต่ลมแรงไปนิดนึงค่ะ มะรุมออกเต็มต้นเลย นำมะรุมมาขูดเอาเนื้อหรือขูดเปลือกออกนะคะ วันนี้เราจะมาทำแกงส้มมะรุมปลาทอดกันค่ะ วันนี้จะไม่บอกอัตราส่วนนะคะ เอาตามชอบเลยเปรี้ยว หวานเค็มสามรสนะคะ เมื่อเรานำหอมกระเทียมพริกแห้งลงไปต้มนะคะข่าเล็กน้อย แล้วก็นำเนื้อปลาลงไปต้มมาปั่นรวมกันเพื่อความข้นนัวนะคะ ตั้งไฟให้เดือดปรุงรสเลยค่ะ น้ำปลา น้ำมะขามเปียก น้ำตาลปี๊บ เกลือ รสดี ผงนัวตามชอบนะคะ พอเดือดได้รสชิมรสตามชอบแล้วก็ใส่มะรุมลงไปให้เปื่อยสุกเปื่อยนะคะ ตามด้วยปลาที่เราทอด ใส่ลงไปเลยค่ะ เจียวไข่รอ จะเป็นไข่ชะอมนี่ยิ่งอร่อยมากๆเลยค่ะ หลังจากนั้นปรุงเสร็จหรี่ไฟลงเติมน้ำมะนาวเพื่อความกลมกล่อมเล็กน้อยนะคะ ตักข้าวสวยมะลิสุรินทร์หอมๆมาเลยค่ะ ทานด้วยกันเพื่อสุขภาพนะคะ